ครับผม ก่อนอื่นก็ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ นี่ครับ หลังจากที่เฮาอันนี้แล้วครับ เฮาประกอบแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวว่าในขันน็อตครับนี่ เดี๋ยวสิขันน็อตยึดครับเฮาสิมาลองสตาร์ทกันครับผม เดี๋ยวขันน็อตประกอบ แล้วก็สิมาเดินสายครับ เดินสายไฟ เอ่อ เราสิทดลองสตาร์ทกันครับ กับน้ำมันเฮาก็พร้อมแล้วครับ ติดบ่ติดก็สิได้ฮู้กันครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งสายไฟแบบเฮาพร้อมแล้วครับ เนี่ยสายไฟเก่ามันครับ สายเก่ามัน ผมว่าสิบ่ตัดเด้ครับ ว่าสิ เอามายุ่งมาย่วยจังซี่แหล้วครับ ไปประกอบ แล้วก็ สตาร์ทกันเลยครับ
เยี่ยม
เยี่ยมด้วยเหรอ
เยี่ยมด้วย
เยี่ยมด้วย ถ่ายพ่อได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งก่อนครับ เดี๋ยวผมประกอบแป๊บนึง ท่านผู้ชมนั่งเบิ่งกันนี้ครับ เดี๋ยวผมประกอบ คาบูแป๊บนึง ลองฟังเสียงดัง ครับ น็อต ฝั่งนี้สิเป็นตัวผู้ครับ เอ้ย เป็น อ่าแม่นครับ ตัวผู้สองตัวครับ อีกฝั่งหนึ่งสองตัวนี่สิเป็นตัวเมียครับ ตัวนี้คู่มันนี่ครับ ปะเก็นมันห่อๆไปแล้วครับ มันเป็นพลาสติกไงครับ แผ่นพลาสติกง่ายๆครับ ใส่เลย เบอร์สิบสองครับ ติดบ่ติดกันก็สิได้รู้เรื่องมื้อนี้ครับ เดี๋ยวเอาบล็อกกันครับ เตรียมขันยากครับ ถึงมือพ่อครับ
ลี่ เฮ้ยลี่ ลี่ ตีนะ
เรียบร้อยครับ ใส่อยู่บนนอ ทำนี่เลย ใส่ไปน้ำครับเพื่อความเก๋ บอกเลย ครับ เดี๋ยวเราจะมาเดินสายไฟกันครับ เห็นไหมครับมุม เห็นไหมครับมุม เอา ท่านผู้ชมยืนเบิ้งอยู่นี่ครับผม เดี๋ยวผมต่อสายไฟแป๊บนึง คาบูเรียบร้อยแล้วครับแต่บ่ในห้องบ่ในไรน้ำมันครับนี่ครับใส่น้ำมันเขา ใส่น้ำมันเขามันจะมานี่ครับ มาปั๊ม สิบห้าตัวกรองครับ นี่ครับสายน้ำมันตัวนี้เขาสิดูดจากขวดครับ ดูดจากขวดขวดสีแลนน้ำมันนี่ครับมากรองกรองกับสีแลนมาหาปั๊ม เอ ซี กรองกับสีกรองกับสีแลนลงมาครับนี่สายดำนี่ครับแลนลงมาหา เอ ซี ครับ เอ ซี กับสีปั๊มนี่ครับ ท่อเล็กนี่ครับนี่นี่ กับสีปั๊มไปหาคาบูครับ อ่าเครื่องตัวนี้มันจอดมาโดนครับจอดมาประมาณ สองปีได้ครับจอดแบบจอดหลับไหลเลยครับสองปีนี่นิ่งแห้ง ก่อนเฮาสิสตาร์ทเฮาก็สิมา ปั่นน้ำมันมันก่อนครับปั่นให้พวก น้ำมันเครื่องมันมันตีขึ้นมาก่อนครับเดี๋ยวเพิ่งเติมน้ำมันครับถ้ามันติดมันก็สิติดเลยครับว่ามันก็สิบ่มีน้ำมันเลี้ยง นี่ครับเขาต่อเรียบร้อยแล้วครับสาย นี่ครับค่อย อ่า ค่อยมาหา อ่ามาหาตัวจานจ่ายครับ นี่ครับ ขันแน่นยังวะ เดี๋ยวเราจะมาต่อแบตกันก่อนครับนี่ครับแบตเราจะว่างไปนี่ครับ มาเช็คความเรียบร้อยกันครับ ขวบวกครับ ลบครับ ลบกับลงโค้งครับนี่ แกใส่โค้งไว้ นี่ครับ นี่หาตัวสตาร์ทเรา เดี๋ยวจะลองสตาร์ทกันบ้างครับ นิ่งมาโดนครับ เดี๋ยววางโทรศัพท์นะครับ มาลองกันเบิ้งครับ เป็นไดบ่ครับ นี่ครับได ทำงานบ่ อ่า เนี่ย แจมบอครับแจมบอ นี่ทำงานเสย เดี๋ยวเขาปั่นน้ำมันมันถึงครับ ปั่นพวก น้ำมันเครื่องครับมันตีน้ำมันเครื่องกันครับ เนี่ยครับ อ่อนว่ะ ใช้น้อยกับบ่ฮอนครับได้กับบ่ฮอน เอาละครับเดี๋ยวมาเติมน้ำมันกันครับ ซัดตึมเลยติดบ่ติดครับมาเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ หลังจากเราเติมน้ำมันเข้าคาบูแล้วครับเราก็นี่ครับเบิ่งตาแมวครับ เห็นบ่ เต็มแล้วครับ เราสิมาล็อกครับ ล็อกเอ่อ สายอันนี้ครับ สายดูดน้ำมันจากปั๊ม เอ ซี ครับ อืมโอ้ยขันยาก ผมปีนเกลียวครับแป๊บนึง นั่นเป๊ะ น้ำเราก็เติมแล้วครับแต่บ่ได้ใส่แค่สายพานครับ ปั๊มน้ำเราอุดไว้ครับ นี่ครับเห็นตาแมวป่ะ น้ำมันมันสิ นะครับ น้ำมันมันสิเกินเครื่องไป หน่อยนึงครับ เอาเราลองสับตึงกันเบิ่งกันครับ อ๋อลืมลืมลืมเดี๋ยวต่อสายน้ำมันตัวนี้ก่อนครับ น้ำมัน เอซี่ครับ ต่อน้ำมันครับ เราทดสอบได้ครับ เดี๋ยว เอ ซี มันสิดูดครับ เดี๋ยวลองกันเบิ่งครับ เดี๋ยวนะปรับจูนนะครับเพื่อมัน เร่งแห้ง นะครับน้ำมันแล่นออกไปละ ติดแล้วติดแล้ว มาแล้วมาแล้ว โอ้บริสตาร์ทโดน สองปีครับ ควันขโมงชงเสียงเลย ดูกันครับ
พ่อ เสียงอะไร เมื่อกี้เสียงอะไร
เสียงช้างน้ำเงิน
อะไรนะ
เสียงช้างน้ำเงิน
เสียงระฆังเงิน
ก้อนเปล่าหรือเปล่า โอ้ยปอกด้วยนี่หว่า ติดอยู่ครับติดจูนไม่ได้ครับ
พ่อ
อืม
มาดูนี่
ตัวอะไร
เขาสตาร์ททั้งเงิน
น้ำมันหัวปั๊ม เอ ซี นะครับผม ถือว่า อ่าคาบูใส่ได้ครับ แต่ว่าใน เอ่อว่าในจูนครับ จูนอีกน้อยหนึ่งกับเขาท่าแล้วครับ ครับผมขันไปมักคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด ติดตามเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปของผม เจอกันคลิปหน้าอาจจะมีสาระแน่บ่มีแน่ครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ